โอ้ยต้นสะเดาฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้คือต้นสะเดาฝรั่งนะคะ นี่ค่ะก็มีเบบีเหมือนกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ให้คนมาเช่านอนได้จ้าใครที่แบบอยากได้บรรยากาศแบบเซากราวบ้านนอกบ้านนอกนะคะ กวางน้อย พาคนล่ามาเดิน Sit. Oh, stop, stop. Kola runter.
Ola,
Kola runter.
komm her. Komm her.
Runter.
Komm her.
Runter.
Da ist die Decke. Komm. Erst kommt Decke.
คลุมก่อน จะได้ไปเที่ยวอีกแล้วคอล่า คอล่า ได้ไปเดินนะคะลูกวันนี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
Vermute.
ตัวเองน่ารักจังเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
Mann und Frau.
หน้าตาโอ้ยเขาหัวโล้นค่ะทุกคน
Guck, wie hübsch da der Mann ist und Frau einfach so.
หัวโล้น ตัวนั้นอะสวยมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรานะคะ บ้านชนบทในเซอร์เบียค่ะ อุ้มนะคะกายานอส แล้วก็โคล่าอยู่ในรถนะ เพราะว่ามีสัตว์หลายชนิดเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่มินิฟาร์มจ้าทุกคนเป็นแบบร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีห้องให้คนสามารถเช่านอนได้นะคะ แล้วก็มีสัตว์นะคะต่างๆ แพะแกะนะคะ หมู กวางนะคะ สัตว์เล็กๆอะค่ะ ทุกคนที่อยู่ในฟาร์มได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้อุ้มก็อยู่หน้า <laughs> บ้านของนกกระจอกเทศค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่ายานอสไปตรงนู้นแล้วนะคะ มีหมูนะคะ มีกวาง มีวัว มีแกะ มีแพะนะคะ คือมีนกนะคะ มีเป็ด มีทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคน เป็นแบบ เอ้า หนี เขาหนี <laughs> ทุกคนค่ะ เขาหนีออกนอกรั้วไปเดินอยู่ในป่าโซนฝั่งนู้นค่ะ อุ้มคิดว่าเหมือนกับแบบว่าเขาสามารถ บินออกไปแล้วก็เข้ามาเองได้อะไรอย่างงี้ประมาณมากกว่าเนาะแบบไม่ต้องหากินเองค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 18-19 องศานะ เห็นที่อุ้มใส่ชุดนี่คือ สำหรับอุ้มนะก็คือไม่ร้อนแล้วนะคะ เอ้ยไม่หนาวแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
อุ้ย sexy man
Too much open.
sexy man มาค่ะวันนี้เป็นวันหยุด
Aber guck mal, wie hoch das ist. Da sind irgendwelche Tiere drin, wo weit hupfen können. Die haben das eher höher,
เอ๊ะกรงนี้คือกรงอะไรทำไมสูงจัง
noch höher gemacht.
นั่นไง นั่นไง Wildschwein ค่ะ หมูป่า อุ้ยทำไมเขาทำกรงสูงมากเลยนะ หมูป่ามันกระโดดไม่ได้นะ แต่ทำไมเขาทำสูงแท้
Deswegen sind lauter so Löcher.
โอ้ย นี่ไงคะหมูป่าจ้าทุกคนตัวแม่นะคะ อ๋อ Sie könnte gefährlich werden เนาะ เพราะว่ามันจะอันตรายมากเลยนะคะ ทุกคนดูรั้วเขานะ ก็คือเป็นเหล็กค่ะ เพราะว่าหมูป่าเนี่ยเวลาเขามีลูกนะคะ เขาสามารถที่จะฆ่าคนได้เลย แล้วเขาตัวหนึ่งอะหนักแบบ400-500 กิโลนะคะ เขาแบบ วิ่งมาชนเราทีนี่คือเรา dead สมอเร่เลยจ้าทุกคน เขามี baby นะคะ ตัวพ่อตัวแม่ เอ้ย ดูก่อนนะคะ ทุกคนนอนอย่างมีความสุขเลยจ้า
Lama.
หลามมะ หลาม มะ
Das sind Lama.
เรามาอยู่ในมินิฟาร์มนะคะ มินิฟาร์ม <laughs> มินิฟาร์ม ไก่ เอาไก่บ้านเรามาขังเป็นมินิฟาร์ม
Geil.
ไก่ อันนี้คือไก่งวงไม่ใช่เหรอคะ ไก่งวงเนาะเรียกพูดเทนเนาะ
Mhm.
ไก่งวง อ๋อ baby เขามี baby
Raus.
อ๋อเขามีลูกค่ะกำลังลูกตัวเล็กๆอยู่เลย อันนี้คือแกะ อ่ะอันนั้นก็เป็นแกะเหมือนกันนะคะ มิมีโอ้ยทำไมเขาอ้วนแท้ ทุกคนดูสองตัวนั้นนะคะ พุ้มพุ้ยมากเลย พุ้มพุ้ย กินอย่างมีความสุข มานี่ค่ะ นี่ พุ้มพุ้ย <laughs> โอ้ยไกลเกินนะคะ เป็นนกกระทาค่ะ เอ๊ะนกกระทาเหรอ ไข่นกกระทา เอ๊ะนกอะไรนะคะทุกคน กวางน้อ ย
Ui, jetzt kommt aber ein großer, guck mal.
อากาศกำลังพอดีพอดีเลยค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่สวนสัตว์เล็กๆนะคะ มินิฟาร์มค่ะทุกคน มาก ตัวเอง
Hm?
นกกระจอกเทศ กุรุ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 
Ne, ne, ne.
Könnt bald piepsen.
นะคะเดี๋ยวเขาจะจิกเรานะคะเราอยู่ไกลๆดีกว่า <laughs> ลูกหมูป่าจ้า รุยรุยรุย นั่นนั่นนั่นแม่เขาไม่พอใจแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวพอนี่นะคะเอา ตัวพอนี่ เราก็มีตัวลาค่ะตัวลา อยู่ตรงนี้นะคะ รุยรุยรุย ตัวแม่นะคะ เฮ้ย อ้วนมาก แล้ว เอ้ย หมูน้อย ตัวนี้ค่ะก็มีเบบีเหมือนกัน โอ้ยทำไมตัวนั้นเขาคงจะแก่มากๆเลยดูสภาพเขาก่อน นี่ นี่ ดูสภาพเขาก่อน
Hey.
เอ๊ะ กวางเรนเดียร์ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำนะคะเลี้ยงปลาค่ะ เออสวยสวยอยู่นะ แบบเสกราวอ่ะ <laughs> แบบชนบทชนบทค่ะทุกคน สวยแบบชนบทชนบท ง่ายๆเนาะ <laughs> มีกวางมีแพะมาเดินอึทิ้งตรงนี้ด้วยนะ อือฮะ สวยสวยอยู่นะ ฝรั่ง ทุกคนค่ะอุ้มมาเจอสะเดาฝรั่งค่ะอันนี้คือต้นสะเดาฝรั่งนะคะ เจอแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ใช่เลยนะคะ แต่มันยังเล็กเกินไปที่จะเก็บนะคะ แต่เจอสะเดาฝรั่งค่ะทุกคนมาสวนสัตว์แต่เจอสะเดาฝรั่ง อ่ะแอบเก็บนิดนึงก่อนนะแต่มันยังเล็กค่ะมันเพิ่ง แตกยอดเองอะ เนี่ยค่ะทุกคนสะเดาฝรั่งแล้วก็อุ้มเห็น ดอกแคฝรั่งนะออกดอกแล้วนะแต่ว่าเขายังไม่บานค่ะเอ๊ะตรงฝั่งบ้านเรายังไม่ออกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแคฝรั่งนะคะคือกินได้ค่ะทุกคนทำเป็นน้ำชานะคะแล้วก็ เอาไปเจียวไข่ค่ะเอาไปทำกับข้าวได้สารพัดเลยนะแกงส้มนะคะ อันนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเก็บนะแต่เดี๋ยวไปเก็บรอบๆบ้านของเรานะคะ แต่ฝั่งบ้านเรามันยังไม่ขึ้นเลยนะ เรามาเจอต้นสะเดาฝรั่งนะคะทุกคน อันนี้คือยอดสะเดาฝรั่งนะ เนี่ยค่ะ ใช่เลย มันจะขมๆแบบปะแล่มปะแล่มนะคะทุกคน อันนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะหาต้นแถวๆบ้านเรา เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันจ้า อันนี้มันอยู่ในของสวนสัตว์นะ <laughs> อยู่ในของมินิฟาร์มบ้านเขานะ แล้วอีกอันนึง ที่อุ้มให้ทุกคนดูตะกี้นะคะ มันก็จะมีสีขาว สีเหลือง สีม่วง เอ้ย สีขาว สีเหลือง สีชมพูนะคะทุกคน แต่ตรงบ้านของเรานะคะ มันยังไม่ได้ออกดอกเยอะขนาดนี้เลย อันนี้คือน่าจะเป็นแดดฝั่งนี้น่าจะดีกว่าฝั่งบ้านเราค่ะ ฝั่งบ้านเราน่าจะแบบมีความเย็นมากกว่าเนาะ แต่เนี่ยก็ห่างมาจากบ้านเราแค่ไม่กี่กิโลเองนะว่าไปนะคะ เฮ้ย สรุปนะคะ ที่เซอร์เบียก็มีสะเดาให้กินนะ แต่ว่ามันยังอ่อนมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว มันก็กินไม่ได้แหละ มันก็กินนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเนาะแถวๆบ้านเรา เดี๋ยวเราเก็บ หาเก็บไม้กันนะคะ โอ้ยดอกไม้งาม อันนี้ค่ะดอกจำชื่อไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นดอกโปรดของยานอสเลยนะคะ มันขึ้นในป่า เออหรูหรานะเนี่ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ บ่อตรงนี้เขาเลี้ยงปลานะ แล้วก็เขาจะตักเอาปลาในนี้นะคะ ส่วนมากนะคะ ไปทำกับข้าวในร้านจ้า แต่ส่วนมาก แต่อุ้มก็คิดว่าเขาก็ต้องสั่งมาจากด้านนอกด้วยแหละเนาะ นะคะ แล้วเห็นไหม โจรกรรมดอกไม้เขา Wie heißt das nochmal?
Jorgovan.
ยอร์โกวานะคะ ภาษาเซอร์เบีย ภาษาเยอรมัน ลืมแล้วค่ะทุกคน จำชื่อไม่ได้ละ หอมเขาจะออกกลิ่นหอมๆคล้ายๆดอกมะลิบ้านเรานะคะ
Flieder. Flieder ist es.
Flieder
Flieder heißt es auf Deutsch.
Flieder อะว่าก็ว่าตามไปงั้น โอ้ยต้นสะเดาฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคน อุ้ยอยากจะเก็บแต่แท้ อันนี้ก็ใช่ อุ้ยตายแล้ว ต้นสะเดาฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กำลังออกยอดเลยเนี่ยค่ะทุกคน
Ja, da waren spitzige Hörner, ha?
เฮือน โอ้ฮะ อุ้ย เอ้าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ This is andere Sorten. เขาเป็นแบบแหลมๆยังไงอะ ยังไงไม่รู้ค่ะทุกคน ดูนะคะ แบบแหลมๆ โอ้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ให้คนมาเช่านอนได้จ้าใครที่แบบอยากได้บรรยากาศแบบเซากราวบ้านนอกบ้านนอกนะคะ กับฝูงสัตว์นะคะ ทุ่งหญ้าก็มาพักแถวนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะ ครับนี่ค่ะอ้าวสามีหาย นี่ พาคุณล่ามาเดิน เออสวยสวยสวย
Ja, wie da drüben auch. Ja, ist so offen ist frisch, ne?
มีฝนมาแล้วค่ะกลับบ้านกัน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ทะเลสาบในตัวจังหวัดนะคะ ทุกคนค่ะ ด้านหลังนะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นสวนน้ำค่ะเขากำลังสร้างแต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะฝนจะมาแล้วดูข้างหลังจ้าเพื่อนๆ แล้วก็ลมแรงเริ่มหนาวค่ะ เพราะตรงนี้จะเป็น เนี่ยค่ะ นี่นะคะ หนาวเชียวกลับบ้านกันค่ะทุกคนมาค่ะ ดมตูด